สวัสดีค่ะเพื่อนๆมาจากสาววาริน in Finland จะมาทักทายเช่นเคยค่ะ อยู่ในครัวค่ะเหมือนเดิม มื้อนี้สาววารินจะพาเฮ็ดอันนั้นเนาะจ้ะไอ ขนมปังพริกเผาหมูหยองเนาะจ้ะ น่าจะซื้อขนมปังมาหลาย ก็เหมือนเดิมจะไม่ค่อยมีใครกินมันจะเสียก่อน แล้วก็หมูหยองเฮาก็มีเนาะจ้ะเนาะถ้าบ่มีก็คือสิบ่คิดอยากเฮ็ดดอกจ้ะมันสิเบิดอายุก่อนล่ะพี่น้องเดี๋ยวสาววารินก็เลยจะพาเฮ็ด ขนมปังอบ พริกเผาหมูหยองกินเนาะจ้ะเนาะนี่หมูหยองสาววารินสิเบิดอายุแล้ว ฝ่าวมากินก่อนมันสิเบิดอายุ นี่เลยจ้ะเดี๋ยวเราไปทำกันเลยจ้ะเพื่อนๆก่อนอื่นนะจ๊ะเดี๋ยวสาววารินขอ เอาขนมปัง จริงๆเขาบอกว่าจะต้องไอ หั่นบางๆ เพื่อเวลาเราไปอบเอาไปอย่างนี้มันสิได้กรอบๆเนาะจ้ะแต่ว่าสาววาริน หั่นบ่ได้ดอกจ้ะบางๆ <laughs> ขอไม่หั่นบางๆขอเป็นทำแบบ ขอทำให้มันแบบแบนแล้วก็ กรอบได้เหมือนกันเราก็รีด <laughs> เราใช้วิธีรีดเอา รีดขนมปัง นี่มันจะได้บางลงนิดนึงไม่เยอะแต่ก็โอเคอยู่ ประมาณนี้ แล้วเราก็จะหั่นแบบนี้เลยจ้ะ แบบสาววาริน <laughs> แล้วนี่ก็จะผ่าครึ่งประมาณนี้ นี่จะเฮ็ดแบบนี้นะจ๊ะ สาววารินจะเฮ็ดแบบนี้จนหมดเนาะจ้ะแล้วก็จะเอาไป อบสัก5 นาทีแบบว่าให้พ่อมันแบบว่าแห้งๆกับกามเนาะจ้ะเนาะตัวเนี้ยประมาณ5 นาทีเนาะ นี่จ้ะเดี๋ยวสาววารินจะเฮ็ดไปเรื่อยๆเนาะจ้ะ นี่จ้ะ รีดแล้วก็หั่นครึ่งประมาณนี้เลยจ้ะสาววารินก็จะเอาเข้าอบ สักหน่อยให้มันแห้ง ถ้าบ้านเรามีแดดเราก็ใช้แดดแทน ผึ่งแดดให้มันแห้งกำๆนะจ๊ะ เผื่อเวลาเราทามันจะได้ไม่แฉะ อันเนี้ยเกินไปจะได้กรอบๆ ได้ไหม โอเคเดี๋ยวไปอบกันจ้ะ5 นาทีประมาณนี่จ้ะระหว่างที่เฮารอไอ้ขนมปังเนาะจ้ะเนาะอยู่ในเตาอบอยู่เนาะจ้ะเดี๋ยวเฮามาผสมไอ้พริกเผากันเลยเนาะจ้ะ เครื่องของเราก็จะมีอันนี้เนยนะจ๊ะเนยเค็มสาวลินไปละลายมาเมื่อกี้ใส่เวฟละลายมาเมื่อกี้เดี๋ยวสาวลินจะเทลงนี่เนาะจ้ะเนาะ ดีโน่ดีโน่ยาอุ้ยดีโน่เอาอีกแล้ว อันนี้เนยเค็มด้วยจ้ะ นี่เนยเค็มของเราแล้วก็จะใส่น้ำตาลไป แล้วแต่ชอบหวานมากหวานน้อย ประมาณหนึ่ง แล้วก็พริกเผา ชอบมากชอบน้อยก็แล้วแต่เราอีกพริกเผา ประมาณหนึ่งก่อนเนาะ บีปี้เข้ากัน นี่ได้จ้ะ อันนี้ถ้าไผมีน้ำพริกเผาที่แบบเป็นน้ำล้วนๆเนี่ยเอามาเหยาะใส่จักหน่อยก็ได้จะเพิ่มสีมันอันนี้สาวลินบ่มีเนาะแต่มีตั้งแต่แบบ เนื้อพริกเผาล้วนๆเลยบ่มีน้ำเลย สีมันก็เลยสิได้แค่ประมาณนี้สีพริกเผา แต่ไผอยากได้แดงกว่านี้ก็หาน้ำพริกเผา มาเทลง เอาเฉพาะน้ำมันเนาะจ้ะอันนี้ทำเฮารู้สึกว่ามันข้นไปเนาะจ้ะเฮาก็สามารถเติม น้ำเปล่าลงไปนิดหน่อยไปเจือลงเจือนิดหน่อยจ้ะ ไม่ต้องเอาเยอะ เพื่อให้มันเหลวนิดนึงเนาะ นี่จ้ะน้ำพริกเผาที่มันได้แล้วเนาะจ้ะเนาะเมื่อกี้สาวลิน หยอน้ำลงไปนิดนึงแล้วบัดนี้ก็เลยเอาไปวอร์มใส่ไมโครเวฟเนาะจ้ะเนาะเพราะว่าอัน มันบ่เข้ากันดีอันให้ความร้อนมันอันละลายเข้าไปกันไปเนาะจ้ะเนาะเวลาเราไปอบเวฟนิดนึงน่ะเห็นบ่เนื้อเนยกับอันนี้ เนยกับพริกเผามันก็ละลายเข้ากันดีๆพี่น้อง นัวพอดีเลยจ้ะ เค็มเค็มเค็มอมเค็มอมหวานเนาะมีน้ำตาล มีความเค็มของเนยเค็มประมาณนี้ได้จะเด้อน้ำมันเด้อ นี่สาวลินก็จะมาทา นี่เสร็จแล้วเราจะมาทากัน ทานี่นี่ละทาปุ๊บอันนี้ที่มาอบออกมาแล้วเราจะประมาณนึงให้กามประมาณนึงเราจะ กามแล้วมาประมาณนึงนี่สาวลินก็จะมาทา เห็นไหม นี่ ก่อนจะเอามาทา เดี๋ยว อันนี้ก็คือหมูหยองที่เราเตรียมไว้ได้จ้ะ เอาเศษเศษมันนะจ๊ะ เอาเศษเศษมันเอาไปโรยลงนี่จักหน้อย เนาะ เศษเป็นผงของมันอะ เออ เอาไปโรยจักหน้อยเนาะจ้ะเนาะ นี่เสร็จแล้วเราก็เอามาทา ทาขนมปัง มันก็สิมีเศษหมูหยองอยู่ในนี้เนาะจ้ะ เศษหมูหยองอยู่ในนี้ แล้วก็เฮาก็เอาไอ้หมูหยองที่มันเป็นแบบ อันนี้เฮาก็เอามาโรยหน้ามันอีกจักหน้อย แต่งหน้ามัน อยากใส่หลายใส่น้อยก็แล้วแต่เฮาอะพี่น้อง สมมุติว่าใส่ประมาณนี้เนาะ นี่ นี่ เฮาก็มาวางคืนจ้ะ นี่ละ เดี๋ยวเฮาก็จะต้องเฮ็ดแบบนี้ไปเรื่อยๆเนาะจ้ะ แล้วก็เตรียมเข้าอบอีกรอบนึงเนาะ นี่มันสิมีเนื้อหมูหยองปนมานำจักหน้อย นี่เห็นปะ ดีโน่ก็โอ้ย ลูกชายนี่กวน อยากออกข้างนอกอีกแล้ว ถ่ายทั่วๆแล้วจ้ะ จะได้แซ่บๆนัวๆ แล้วเราก็โรยหมูหยองเหมือนเดิม อยากใส่มากใส่น้อย เราก็ใส่แบบนี้ ทำกินเองเราใส่เยอะๆก็ได้เพื่อนๆ เนี่ยเห็นไหม นี่ใส่เข้าไป นี่จ้ะ สาววารินจะเฮ็ดแบบนี้นะ จะไปเรื่อยๆเนาะ ทำหมดแล้วเดี๋ยวมาดูกันนะจ๊ะเนาะว่าเป็นยังไง นี่นะจ๊ะ สาววารินใส่หมูหยองเต็มเบิดเลยนะจ๊ะ ทุกอันเลย ไส้ทะลักทุกอันเลยเพื่อนๆ นี่เห็นไหม อันนี้จะเอาเข้าอบนะจ๊ะ ประมาณ อบประมาณเท่าไหร่ดี 10 ถึง 15 นาทีแล้วจ้ะ นี่ เดี๋ยวเรามาดูกันตอนอบเสร็จนะจ๊ะ เสร็จแล้วได้เวลาชิมสาววารินกินไปแล้ว <laughs> รอไม่ไหว ชิมรอเลย หิว อยากชิมมากๆ อร่อยมากเพื่อนๆ ไส้เต็ม ไส้เต็ม เยอะ กินกับกาแฟเป็นอาหารว่าง หมูหยองเยอะมาก อร่อยเพื่อนๆ เค็มๆหวานๆ ให้ดิโน่อันนึงดิโน่มองหน้าเลย อันให้ดิโน่ โอ้ยอยากกินกาแฟขึ้นมาทันทีเลยเพื่อนๆ ติดคอ นี่นะจ๊ะ อันนี้แนะนำนะจ๊ะสมมติว่าจริงๆเนี่ยเขาต้องปาด ทำให้ขนมปังมันแผ่นบางๆ แล้วไปอบหรือไม่ก็ตากแห้งจนมันแห้งเนาะจ้ะเนาะก่อนที่จะมาทำเนาะจ้ะ ก่อนที่จะมาทาพริกเผาหรือไม่ก็ใส่ไอ้เนี่ยเข้าไป มันจะได้กรอบๆนะพี่น้อง แต่เนี่ยสาววารินน่ะ ไม่ผ่าไม่อะไรเลย ก็เลยเอาไปรีด เอาไปรีดแผ่นให้มันบางๆ แต่ว่าสมมติว่ามันรีดบางแล้วเนาะจ๊ะเนาะเราควรอบไฟบางๆ ถ้าเราไม่ตากแดด อบไฟเบาๆอบไฟเบาๆไปเรื่อยๆจนกว่ามันขนมปังมันแห้ง มันแห้งมันกามแล้วจ้ะแล้วเราค่อยมาทาพริกเผาหรือไม่ก็ใส่อันนี้หมูหยองเข้าไป แล้วก็อบแป๊บเดียวจ้ะมันก็จะแห้งกรอบดีจ้ะอันนี้สาววารินแบบอบบ่นานเลยจ้ะ อบแป๊บเดียวไงรีบ แต่ที่จริงเนี่ยเราอบไฟอ่อนๆ ถ้าอบไฟแห้งนะจ๊ะขนมปังมันก็จะไหม้ อบไฟอ่อนๆ เบาๆไปเรื่อยๆ แล้วก็ไปจับดูว่าโอเค ขนมปังเรามันแห้งดีแล้ว เราค่อยเอามาทาพริกเผาแล้วก็หมูหยองนะจ๊ะเนาะ นี่นะจ๊ะ เอามาบอกกันเล็กๆน้อยๆ ด้วยจ้ะ แซ่บเพื่อนๆ เอาไปเฮ็ดกินได้จ้ะเด้อ ไปละพี่น้องสาววาริน <laughs> ไปแล้วจ้ะ คลิปนี้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามและรับชมคลิปสาววารินนะจ้า บ๊ายบายค่ะ